ครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องกามาพ้อกันนะครับกับ คลิปสองตัวล่างอีกเทื่อนึงนะ ก็ได้ลงไปให้แล้วนะครับ ไอ้สองตัวล่างได้ลงไปให้แล้วเอ่อ เทื่อนึงนะคลิปก่อนนะครับ ก็มาย้ำอีกเทื่อนึงนะมาจับอีกเทื่อนึง เพราะว่า อ่าตัวจับมัน เพิ่งคิดได้มาอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรแรกก็เป็น ตัวเดิมนะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนับเพิ่มไปเลยนะครับ ก็ คือตัวนี้ นะครับ ร้อยบนนี่ แม่เห็นบ่มันตัวน้อยแน่เนาะ ใช้หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนนับเพิ่มไปเลยสาม เป็นสามสี่ห้านะครับมันจะออกห้าเจ็ด ห้า ห้าหกเจ็ดออกศูนย์เจ็ด เก้า เก้าเท่ากับเก้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์สามนะครับ แปด เท่ากับแปดเก้าศูนย์ออกหนึ่งศูนย์ หก ได้หกเจ็ดแปดออกห้าแปดนะครับ เก้า ได้เก้าศูนย์หนึ่ง ออกศูนย์เก้านะครับมาสองตัวทั้งเก้าทั้งศูนย์เนาะตัวนี้ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับหกก็นับไปเลยหกเจ็ดแปดออกศูนย์หกนะครับ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งสองสามนะมันออกเก้าสองนะครับให้นับเอาเลยนะซึ่ง วันนี้นะครับได้ที่เลขแปด มันเด่นสุดแล้วนะครับ เลขแปด เดี๋ยวผมเขียนใส่อีกใบหนึ่งก่อนนะ แปดเก้าศูนย์นะครับ เป็นเด่นล่างนะ แปดเก้าศูนย์ ติดแน่ๆนะคิดว่านะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดเก้าศูนย์นี่ติดแน่ๆแหละตัวหนึ่งจากตัวไรซีมานะครับ ที่นี่ว่าอีกตัวหนึ่ง นะครับ จับขึ้นมาให้ ให้ใส่ตัวนี้ ก่อนหน้านั้นมันสี่บวกเขาเด้ ตัวจับมันนี่ สี่บวกสี่นะครับสี่บวกสี่เป็นแปดเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะ ให้ใส่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ให้บวก บวกตัวของมันเองนะครับ หลักหมื่นนี่บวกตัวของมันเอง นะ ก่อนหน้านี้มันสิลดนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด สี่บวกสี่เท่ากับแปดมันก็จะได้ แปดเก้ากับเจ็ดนะ ได้แปดเก้าได้ สี่บวกสี่เป็นแปด ได้เจ็ดแปดเก้านะครับเป็นแปดก็เพิ่มแล้วก็ลดมันออกหาเจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นแปดเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดงวดต่อไปนะครับ ได้แปดคือกัน แปดเก้าเจ็ดมันออกศูนย์เจ็ด นะ งวดแรกนี่สี่บวกสี่ นะแต่ผมมาเขียนใจนี่สี่บวกสี่เท่ากับสิบแปดมันก็ได้เลยนี่นะ ตัวที่สองเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด มันออกศูนย์เจ็ด อันนี้หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะ ได้สอง สาม หนึ่งมันออกศูนย์สามนะครับเนี่ยมันจะมาของมันหนึ่งสี่ เจ็ด ตัวนี้เขาเจ็ด ตัวนี้เขาเจ็ดนะ แล้วมันก็จะไม่รุดเด้เนี่ยสามบวกสามเป็นหกนะครับเนี่ย สามบวกสาม เป็นหกมันก็จะได้หก เจ็ดแล้วก็ห้า ซึ่งมันออกหนึ่งศูนย์นะวันนี้เป็นผิด คือสามบวกสามเป็นหก ต่อไปนะครับเอาเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่ก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะ สี่ได้ห้า ได้สามมันออกห้าแปดนะครับ ห้าแปด ก็เข้าที่เลขห้านะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปดได้เลขแปด เก้า เจ็ด มันออกศูนย์เก้า ห้าบวกห้า เป็นสิบเท่ากับศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งเก้าออกศูนย์หกนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบอีก ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้เก้า ออกศูนย์สอง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นสอง ได้สอง ได้สามได้หนึ่งออกเก้าสองนะครับ มันจะออกประมาณนี้สินะซึ่งวันนี้หกบวกหก ได้เท่ากับสิบสองได้เลข ตัวเก้านะเพราะว่าอันนี้ก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองหกบวกหก สองมาแล้วสองงวดมันจะมาอีกบ่แต่ว่าสามมันเคยมาเด้สามมาสามอ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นบ่ สองสองสองมีโอกาสมาอีกบ่หรือว่าจะเป็นหนึ่งหรือว่าจะเป็นสามนะ จะ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับมันสิผิดอยู่งวดหนึ่งนะคือผิดงวดนี้นะครับผิดงวดนี้ ให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งนะ ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งสี่บวกสี่เป็นแปด ก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าออกหาเจ็ดเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปด เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งก็เป็นเจ็ดแปดเก้านะออกศูนย์เจ็ด หกบวกหกเป็นสิบสองได้เลขสองเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งเป็นสามนะครับ ออกศูนย์สาม สามบวกสามเป็นหกได้หก นะได้หก ห้าหกเจ็ดออกหนึ่งศูนย์วันนี้ผิดเห็นไหม แล้วมันก็กลับมาเดินคือเก่านะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่ สี่ก็เพิ่มไป เป็นห้าลดก็เป็น สามนะได้สามสี่ห้าออกห้าแปดนะครับ เก้า เอ่อเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเท่ากับเลขแปดแปด เพิ่มก็เป็นเก้าลดก็เป็นเจ็ดนะครับมันออกศูนย์เก้านะเขาที่เลขเก้า ห้าบวกห้าเป็นสิบเท่ากับศูนย์ ศูนย์ก็เพิ่มก็เป็นหนึ่งลดก็เป็นเก้าออกศูนย์หกนะครับเขาที่เลขศูนย์ ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์อีกเลขเก้าศูนย์หนึ่งอีกมันออก ศูนย์สองนะครับเขาที่เลขศูนย์ งวดที่ผ่านมาหันอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับ ได้หนึ่งสองสาม มันออกเก้าสองนะ งวดวงหันมันส้นกันเนี่ยได้หนึ่งสองสามคือกันนะครับได้หนึ่งสองสามคือกันมันส้นกันที่หนึ่งสองสามออกเก้าสองนะครับ อ่าทีนี้มาเบิ่งวันนี้มันบ่ชนนะ อ่าหกบวกหกเป็นสิบสองได้ อ่า หนึ่งสองสามอันนี้ได้แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามอันนี้แปดเก้าศูนย์ ถ้าจับนะครับมันก็จะเป็น หนึ่งแปด สองแปด สามแปด หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ สามศูนย์นะมันสิบได้เลขเก้าชุดนะครับ เป็นเลขล่างนะ งวดวันที่หนึ่งทับ เจ็ดทับหกห้านะ นะครับอันนี้มันมันก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะแต่ว่า อีกตัวหนึ่งตัวแปรสำคัญ ก็คือตัวนี้ เลขเจ็ดนะครับ ก็คือนี่แหละให้วินวินกันไปเลยเนี่ยหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ย อาจจะบ่มาไอ้ถ้าเกิด พวกนี้บ่มานะเลขสองนี่จะกลายเป็นเลขเจ็ดทันทีนะครับสองกับเจ็ด อ่าสองกับเจ็ดมันจะสลับกันคืออย่างวันนี้ อ่าวันนี้ เห็นไหม สามบวกสามเท่ากับหกนะครับหก ซึ่งอ่าถ้าเกิดเป็นตัวแทนก็ต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับตัวแทนคือเลขหนึ่ง อันนี้ ได้เลขสองตัวแทนก็คือเลขเจ็ดนะครับถ้าเกิดว่าสองบ่มาเจ็ดที่มาแทนนะ เพราะสองกับเจ็ดเป็นเลขตัวแทนนะครับ เนี่ย สองกับเจ็ดมันเป็นเลขตัวแทนนะ อ่า กะ บ่ฮู้คือกันนะครับว่าตัวใดสิมาแต่ว่ามันก็เป็นแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทาง ก็ตามที่ เฮ็ดให้เบิ่งนะตามที่อันนี้แหละพี่น้องก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เหมือนบวกกันได้เท่าไหร่ลดแต้มนะหลักร้อยนับไปเลยเนี่ย หลักร้อยนี่นับเอาเลยนะบ่มีมันยังบ่หลุดนะครับหลักร้อยนับเอาเลยเนี่ย สามสี่ห้าเห็นบ่มันได้ห้า ห้าหกเจ็ดก็มาเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งมาศูนย์ แปดเก้าศูนย์มาศูนย์นะครับหกเจ็ดแปดมาแปด เก้าศูนย์หนึ่งมาทั้งเก้าทั้งศูนย์ หกเจ็ดแปดมาหก ศูนย์หนึ่งสองมาศูนย์ หนึ่งสองสามมาสองเนี่ยแปดเก้าศูนย์เนี่ยมันสิมาบ่นะครับ นะไอ้แปดแปดเก้าศูนย์เนี่ยตัวสำคัญแปดเก้าศูนย์ ทีนี้ <coughs> ขอสังเกตนะครับขอสังเกตอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> สังเกตเอานะ บ่บ่ได้บวกนะครับใส่สังเกต <laughs> ผมนี่บวกเลขบวกเก่งปานใดก็เลยต้องอาศัยว่าการสังเกตนะครับ เอ่อ ช่วงหลังๆนะเอาเบิ้ง เนี่ยเนี่ย หกเจ็ดแปดนะเลขบนหกเจ็ดแปดนะครับ เขาจะดึงลงมาล่างตัวหนึ่งก็คือเลขแปดนะระหว่างหกหนึ่งแปด ที่มาล่างตัวหนึ่งเป็นเลขแปด นะภายในสามตัวเนี่ยสามตัวบนเขาจะดึงมาล่างนะ อ่าเก้าหนึ่งเก้านะดึงเก้ามา หกสี่สองอ่ะดึงหกมานะครับมาจากข้างบน อ่าศูนย์หนึ่งสองดึงมาทั้งศูนย์ทั้งสองนะ แล้วก็หนึ่งเก้าหกนะครับเขาดึงเก้าลงมา วันนี้แปดศูนย์เจ็ดนะครับแปดศูนย์เจ็ด เขาจะดึงตัวใดมานะระหว่าง ระหว่างนะครับ เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็เลขเจ็ด น่าจะติดตัวหนึ่งนะแต่เลขเก้านี่ บางท่านก็เด่นอยู่บางท่านก็บ่เด่นปานใดนะครับแต่ ก็จังที่อธิบายฟังเมื่อกี้นะครับก็คือเจ็ด แปดศูนย์นะเป็นเลขบนเขาน่าจะดึงลงมาล่างตัวหนึ่ง เพราะว่ามันมันดึงมาแล้วหลายงวดแล้วไหมดึงมาตั้งแต่งวดนี้นะครับ เบื้องก่อนหน้านั้นก่อนเด้อ สามศูนย์แปดไม่มีห้าเก้าเจ็ดอ่ะดึงเจ็ดมานะ เก้าศูนย์ห้าดึงศูนย์มา แปดหกเจ็ดอ่ะงวดนี้ไม่ดึงนะ แล้วก็หกหนึ่งแปด นะครับแปดเขาดึงมาเก้าหนึ่งเก้าดึงเก้าลงมา หกสี่สองดึงหกลงมาศูนย์หนึ่งสอง ดึงศูนย์กับดึงสอง หนึ่งเก้าหกดึงเก้าลงมานะแปดศูนย์เจ็ดเขาสิดึงตัวไหนลงมาอยู่นี่ นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตอีกแบบนึงนะ ข้อสังเกตระหว่างแปดศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้น ก็ให้เด่นไปที่ นะครับ เด่นไปที่แปด นะ สามแปด ศูนย์มานี่ สองศูนย์หรือสามศูนย์เนาะ <laughs> นะกลับไปพิจารณาเอานะครับผมก็ เอาเพียงแนวทางมาฝากแล้วก็ อืม เอาข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตมามาฝาก นะก็บ่ได้บวกบ่ได้อันนั้นหลายมันคิดบ่ยากหรอกให้พี่น้องไปคิด เบิ่งนะครับแล้วก็ไปลองเบิ่งว่า ความน่าจะเป็นมันมันโอกาสมันสิมาได้หลายบ่นะ ซึ่งอันนี้เห็นบ่ ไอ้หลักร้อยเนี่ยมันบ่ได้มาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบงวดนะมันบ่แม่นแค่สิบนะมันน่าสิเกินสิบงวดอยู่เดี๋ยวผมเบิ่งใบตรวจย้อนหลังให้ นี่ นะพี่น้องบ่อาจจะบ่เห็นนะมันอาจจะตัวน้อยแน่เนาะ มันเริ่มเข้ามาตั้งแต่งวดนี้นะครับ ศูนย์สามสองหก เจ็ดหนึ่งนะเจ็ดก็น่าเป็นเจ็ดแปดเก้านะมันออกแปดสอง สองก็สองสามสี่ สองสามสี่คือตัวเด่นออกแปดสาม สองสามสี่ ออกที่สามหก หนึ่งสองสามออกสามศูนย์ สามสี่ห้าออกห้าเจ็ดนะมันเข้ามาแล้วประมาณสิบสี่ สิบห้างวดนะครับ ก็คือนับเอาเลยนะนับเอาเลยเลขบนหลักร้อยบนนับไปเลยนะครับสาม สามก็เป็นสามสี่ห้าห้านะตามนั่นนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นอีก นะอีกสูตรหนึ่งแต่ว่า ก็เน้นไปที่เจ็ดแปดเก้าคือเก่านะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์เพราะว่าคลิปก่อนนั้น อ่า มันจะมีพวก มีพวกอ่าเจ็ดห้าเจ็ดหกนำเด้ นะ มันมีอีกสิบสูตรหนึ่งนะครับที่ว่าเสียมาจับกับตัวเนี้ย จับกับเอ่อ แปดเก้าศูนย์นี่ นะ ตัวนั้นมันจะเป็นสี่ห้าหก นะครับอีกสูตรนึง ซึ่งเอามาจับกับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้เป็นสูตรหนึ่ง แต่ยืนพื้นเลยคือเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่เป็นเป็นสูตรยืนพื้นนะครับอันนี้เป็นสูตรจับ อีกสูตรที่ผมจับให้นี่ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามจับกับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะซึ่งบ่มีไผฮู้คือกัน ว่าไอ้สูตรใดสิมานะแต่สูตรหลักก็คือสูตรนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่ยืนพื้นไปเลยนะครับ นี่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ทีนี้ว่าสูตรจับนะครับสูตรจับหนึ่ง สอง สามนี่มันสิมาบ่หรือว่าสี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สามนี่ก็ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละ เนี่ย ที่ว่า หมื่นบวกกันสองครั้งเนี่ยนะสถิติมันก็ตามที่เห็นนะครับมันหลุดครั้งหนึ่งคือกัน ถ้าเกิดว่าเนี่ยสามบวกสามเป็นหกนะถ้าหกไม่มา จะมาเลขตัวแทนก็คือเลขหนึ่งนะครับ ที่เหลือนี่เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ก็ลด เพิ่มก็เป็นห้ามันก็เข่าของมันนะ สถิติของมันนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นเลขบนเนาะเพราะว่ามืออื่นนี่ก็ออกแล้ว แล้วเลขบนยังไม่ได้ลงให้แล้วก็เลขออมสินนะครับ ก็ คือง่ายๆเอาข้อสังเกต มาฝากนะเอาข้อสังเกตมาฝากว่า อืม ความน่าจะเป็นนั่นแหละก็คือสังเกตเอานะผมสังเกตเอาผมบ่ได้บวกนะครับ นะหลักร้อยหลักหมื่นเอาพวกเนี้ยมันมันต้องบวกหลายตัวนะมันปวดหัวแต่ว่าความแม่นยำมันก็สูงนะ ความแม่นยำก็สูงอยู่นะครับเป็นสิบสี่ สิบห้างวดนะหลักร้อยเนี่ยเพื่อนพี่น้องไปเบิ้ง ไปเฮ็ดเบิ้งนะครับแปดก็แปดเก้าศูนย์เนี่ย นะ ก็โอเคนะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามานะผมก็ห่างหายกับพี่น้องไป หลายงวดพอสมควรกลับมาก็เอาแนวทางมาฝากคือเก่านะครับเหมือนเดิม คือเก่าเหมือนเดิม <laughs> โอเคนะครับเป็นเลขล่างนะก็แล้วแต่ผู้มักก็ถ้าเกิดว่าคลิปก่อนกับคลิปนี้นะ มันจะมีเลขแตกต่างกันก็คือตัวจับมันนะครับตัวจับที่แตกต่างกันสูตรก่อนผมใส่สี่ ห้า หกเป็นตัวจับ สูตรนี้เป็นหนึ่ง สอง สามซึ่งมันก็บ่มีสูตรใดผิดนะ มันก็เข้าคือกันแต่ว่างวดนี้มันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดละไอ้ที่ว่าหนึ่ง สอง สามกับสี่ ห้า หกเบิ่งว่าสูตรใดมันสิมานะ ผมก็มีหน้าที่เฮ็ดเป็นแนวทางให้นะบางทีผมก็ตัดเลขผิด จังเลขเล่านี่ไอ้จริงมันเข้านะแต่ผมตัดตัดให้ผิดเลขเล่าเดี๋ยวเลขเล่าก็สิลงให้อยู่เพราะว่ามันสิออกมืออื่นมั้ง นะครับเดี๋ยวสิลงจาก สาม สี่คลิปรวดนะ ต่อไปเป็นอาจจะเป็นแนวทางบนนะครับ หรือออมสินเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับคลิปต่อไปนี่แหละเพราะคลิปนี้มันโดนแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ